วันนี้ผมเอา Camry มาเรียงกันสวยๆทั้ง2คันนะครับสำหรับตัว 2.0G ปี 18 กับปี 19 นะครับผมคันนี้นะครับผมทะเบียน 1089 เป็นปี 18.19 นะครับผมหรือว่าจะเป็นคันนี้ 8704 ได้ปี 19 แท้ พี่ๆใครชอบหา Camry โฉมนี้อยู่นะครับผมวันนี้ผมรวมมาแล้ว 2 คัน สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะครับผมรถหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์เข้ามา ตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจน ใครสนใจนะครับไปรับชมรายละเอียดในคลิปจัดเต็มให้ได้ดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้นะครับผมมี Camry 2คันนะครับมาอัปเดตให้พี่ๆทุกคนนะครับผมได้รับชมหรือว่าได้จับจองเป็นเจ้าของกัน วันนี้จัดให้ 2 คันนะเป็น 2.0 รุ่น G ปี 18 คันหนึ่งนะครับเป็น 18.19 คันหนึ่งแล้วก็ปี 19 แท้คันหนึ่งนะครับรถหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ผู้บริหารใช้มือเดียวจากป้ายแดงเลยนะครับผมปี 18 นะครับก็จะเป็นทะเบียน 1089 คันนั้นนะครับผมคันนี้นะครับ 1089 คันนี้เป็นปี 18.19 นะครับเลขไมล์คันนี้ 140,000 กว่าโลนะครับราคา 699,000 บาทนะครับผมดอกเบี้ยพิเศษก็มีให้นะสตาร์ทอยู่ที่ 2.79% ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 11,900 บาทนะสำหรับตัว 18.19 แล้วก็มีคันนี้นะครับผมคันนี้ทะเบียน 8704 นะเป็นปี 2019 นะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 139,000 กว่าโล ราคาก็จะอยู่ที่ 729,000 บาท ก็จะสูงขึ้นมาประมาณ 30,000 บาท เนื่องจากจะได้รถปีใหม่กว่า แล้วก็ เลขไมล์น้อยกว่านะครับผมสำหรับตัวปี 19 ราคาก็เลยยังสูงกว่า 30,000 นะครับก็อยู่ที่พี่ๆทุกคนนะครับชอบว่า คันไหนตอบโจทย์กับงบเรามากที่สุดนะครับผมคันนี้ก็ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 12,400 บาทนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเจาะรายละเอียดนะครับทั้ง2คันให้ได้ดูกันว่ารายละเอียดตัวรถนะครับภายนอกภายในเป็นยังไงบ้างสวยขนาดไหนไปรับชมพร้อมกันเลยเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มต้นคันนี้กันก่อนนะครับผมเป็น 18.19 ทะเบียน 1089 นะครับผม เลขไมล์ 104,000 699,000 บาทผ่อน 11,900 บาทนะครับผม นะครับโฉมตัวหน้าใหม่ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับผมเป็นกระจังหน้าแบบสีดำไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับผม นะครับลูกแก้วใสๆแบบนี้เลยมาพร้อมไฟ Daytime Running Light แล้วก็ไฟเลี้ยว Built-in อยู่ในโคมเดียวกัน ส่วนไฟตัดหมอกก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว Camry นะครับก็จะได้ในส่วนของเซ็นเซอร์เนี่ยทั้งหมดก็คือด้านหน้าเนี่ย2จุดคือแทบจะมีเซ็นเซอร์รอบคันเลยก็ว่าได้นะครับเรื่องระบบความปลอดภัยเนี่ยคือไม่ต้องห่วงเลยของ Camry เนี่ยค่อนข้างจะจัดมาให้แบบดีเยี่ยมแล้วก็จัดเต็มนะครับ ไฟหน้าฝั่งนี้ก็สภาพโคมไฟยังใสๆสวยๆไม่มีรอยแตกร้าวใดๆนะครับผม ฝากระโปรงเหลี่ยมสารผิวพรรณนะคมๆสวยๆนะครับผมอาจจะมีนะแสง ตกมานิดนึงนะครับเหมือนไฟมันจะออกกระพริบกระพริบนิดนึงนะครับผม สีผิวฝากระโปรงนะของเดิมโรงงานนะครับสีผิวใสๆเคาะไปบางๆใสๆแบบนี้เลยนะครับผม รถนะครับไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อ มีประวัติการเข้าศูนย์แล้วก็เช็คศูนย์ทุกระยะนะครับผม ดูที่ผิวพรรณด้านข้างฝั่งนี้นะเหลี่ยมสันเนี่ยคมๆสวยๆสีผิวสม่ำเสมอกันนั้นไม่มีสีโดดนะครับผมเหลี่ยมสันซุ้มล้อ คมๆแบบนี้เลย สำหรับคันนี้นะจะได้ในส่วนของตัวล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ 16 แล้วก็ได้ดิสเบรก4ล้อ ดิสเบรกทั้ง4ล้อแล้วก็ส่วนยางเนี่ยผมเช็คดูแล้วเป็นยางของ Bridgestone แต่ว่า ได้ยางเป็นปี 2021 ปี 2021 เนี่ยดอกยางมันเริ่มเสื่อมสภาพแล้วเดี๋ยวตรงนี้ต้องหายางเปอร์เซ็นต์ปีใหม่ๆเปลี่ยนให้เดี๋ยวผมเปลี่ยนยางเปอร์เซ็นต์ให้นะครับอาจจะไม่ใช่ยาง มือหนึ่งป้ายแดงแต่ว่าหายางเปอร์เซ็นต์ที่แบบปีใหม่ๆแล้วก็ใช้งานสัก 2-3 ปีเนี่ยมีให้แน่นอนนะครับ มาดูต่อในส่วนของกระจกมองข้างนะครับผมมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้านะครับผม นี่ นะสามารถเซตเป็นแบบออโต้ก็ได้นะครับเวลาเราล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถให้กระจกเนี่ยเขาพับเข้าแล้วก็กางออกแบบอัตโนมัติก็ได้นะครับผม มือจับประตูได้เป็นแบบโครเมียมตรงนี้ก็จะมีร่องรอยการใช้งานบ้างนะครับผมมันจะมีรอยถลอกเดี๋ยวตรงนี้ผมเก็บงานให้ได้นะครับผม กุญแจเป็นแบบ keyless นะครับจะมีแถบนี้ตัดตรงนี้นะครับเพื่อให้รถล็อกได้นะครับผมแต่ว่าต้องพกกุญแจไว้ที่ตัวนะครับ สำหรับภายในนะภายในเนี่ยตัวเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะหนังสีดำ เบาะได้เป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับผม เป็นเบาะทรงสปอร์ตผิวสัมผัสค่อนข้างดีนะครับเขาจะมีในส่วนของรูระบายอากาศนะเนี่ยครับ เวลานั่งนานๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยอมความร้อน เบาะผิวสัมผัสค่อนข้างดี คอนโซลด้านหน้าก็ตกแต่งด้วยสีดำนะครับโฉมนี้ก็จะดูให้ความสปอร์ตแล้วก็ดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับให้ดูสปอร์ตแล้วก็ดูหรูหรานะครับไปในตัวเดียวกัน นะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของระบบการลื่นไถล auto stop start นะครับเปิดฝาท้าย แล้วก็เปิดในส่วนของปุ่ม ตัวถังน้ำมันมาพร้อมปุ่ม Push Start Engine พวงมาลัยเป็นแบบ Multi Function นะครับ ขวามือนะครับเอาไว้ปรับในส่วนของระบบ Cruise Control นะครับผมหรือว่าตัวล็อกความเร็วอัตโนมัติ ซ้ายมือรับสายวางสายได้ปรับเครื่องเสียง สภาพพวงมาลัยนะสวยๆเลยไม่มีลอกไม่มีร่อน ตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ แผงแดชบอร์ดด้านบนคันนี้ก็สีสวยไม่มีซีดไม่มีจาง นะครับได้เครื่องเสียงเดิมเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปนั่งด้านในนิดนึง จะดูในส่วนของระบบกัน นะครับเครื่องเสียงเดิมจอน่าจะประมาณ8นิ้วนะครับผมมีในส่วนของกล้องมองหลังให้นะครับเวลาเข้าเกียร์ถอยก็จะมีเส้นสายกะระยะมาให้ แอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับสามารถเซตอุณหภูมิเป็นแบบ Dual Zone ได้ก็คือแยกซ้ายขวาอิสระขวาอุณหภูมิหนึ่งซ้ายอีกอุณหภูมิหนึ่งได้นะครับแล้วก็ ด้านล่างเขาก็จะมี Wireless Charger ตรงนี้ไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือที่รองรับ Wireless นะครับนี่นะครับเกียร์อัตโนมัติ สภาพสวยมาพร้อม เบรกมือไฟฟ้าแล้วก็เบรกโฮให้ด้วยนะครับแบบนี้เลยนะครับ ได้กระจกตัดแสงออโต้นะครับ นะครับพลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลยนะฮะยังใหม่ยังสวยอยู่เลยนะครับคันนี้นะประวัติศูนย์มีเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ เพดานนะครับไม่มีรอยคราบสักยงสักยันต์ใดๆนะเพดานคลีนดีมากๆนะครับ เดี๋ยวมาดูโครงสร้างตัวรถคันนี้ก็เดิมนะครับหัวน็อตคมๆแห้งๆแผงประตูเนี่ยสภาพสวยไม่มีช้ำนะครับดูวัสดุหนังตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์ กระจกเป็นออโต้ทั้ง4บานเลยนะครับผม สามารถเซต Memory Seat ตรงนี้ได้2ตำแหน่งนะครับสำหรับเบาะฝั่งผู้ขับขี่นะครับ scuff plate ของเขาก็จะเงาๆแบบนี้เลย นี่ครับซอกประตูตัวรถหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ จุดสติกเกอร์ต่างๆหน้าสนิทเรียบเนี่ยนะไม่มีรอยแกะเกาหรือว่ารอยโดนสาดสีใดๆนะครับคันนี้ก็ได้เป็นสีบรอนซ์เงินสีเดิมรอบคันนะครับผม ไม่ได้มีการเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนสีมานะครับรถทุกคันมีผ่านการนะครับคัดเลือกเข้ามาแล้วนะครับก่อนที่จะมาถึงร้านนะครับของเราก็เอารถส่วนใหญ่นะครับ 90% เป็นรถหมดสัญญาเช่ามา ข้อดีคือมีประวัติการเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดตรงนี้ซื้อไปก็สบายใจได้ตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจน นะครับเบาะด้านหลังก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะเบาะตึงๆแน่นๆเบาะก็ไม่มีฉีกไม่มีขาด ตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์นะครับผม มีแอร์แถว2ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับด้านหลังนี่นะฮะคนนั่งแถว2ก็ไม่ต้องห่วงว่าแอร์ด้านหน้าจะมาไม่ถึงนะเพราะว่าห้องโดยสารตัวคัมรี่เนี่ยค่อนข้างจะกว้างเลยนะครับผม เนี่ยประตูเดิมเม็ดอาร์ตอยู่ครบ ซอกประตูหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะฮะ หัวน็อตคมๆสวยๆแผงประตูของเขาก็ไม่มีช้ำเลยนะครับผมวัสดุหนังต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์ สำหรับตัว ด้านหลังเนี่ยเขาจะมีตัวม่านให้ด้วยแบบนี้นะครับผม ฟิล์มเนี่ยติดให้แล้วเป็นฟิล์มก็ของ 3M ก็ถือว่าได้ฟิล์มเกรดดีอยู่นะครับผม ดูในส่วนของล้อแม็กด้านหลังนะครับขวาสภาพคันนี้ก็สวยนะนี่ริ้วรอยก็แทบไม่มี แต่ว่ายางเนี่ยผมเช็คแล้วยางต้อง มันเสื่อมสภาพเดี๋ยวต้องหายางปีเปอร์เซ็นต์ปีใหม่ๆเปลี่ยนให้ นะฮะ เดี๋ยวท้ายเดิม ไฟเบรกสภาพสวยสมบูรณ์นะฮะไม่มีรอยแตกร้าวไฟเบรกเดิมโรงงาน ทั้ง2ดวงนะครับผม ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะให้4จุด พวกโลโก้ต่างๆนะครับอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ เนี่ยไฟเบรกไม่มีรอยแตกรอยร้าวสภาพสวยสมบูรณ์เลย เดี๋ยวเปิดฝาท้ายดูนะครับ เนี่ยที่เก็บสัมภาระก็กว้างๆเลยนะครับเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผม นะครับคานด้านในนะครับสังเกตรอยอาร์คเดิมโรงงานนะครับ เนี่ยจะเรียงตัวครบๆแบบนี้เลยไม่มีรอยตัดต่อ ส่วนชุดเครื่องมือฉุกเฉินนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่พวกล้อยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงก็มีมาให้ครบ ด้านในรถก็ไม่มีรอยตัดต่อไม่มีรอยสนิมหรือว่าการเชื่อมใดๆนะครับ ซีลซิลิโคนสีไข่ขาวเดิมโรงงานก็อยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ ไม่มีรอยสาดสีใดๆมานะครับอันนี้คือซีลซิลิโคนเดิมเป็นแบบนี้เลยนะครับผม นะครับ น็อตฝาท้ายนะครับก็ไม่มีรอยขูดขีดจากประแจเครื่องมือช่างใดๆนะครับหัวน็อตคมๆ ฝาท้ายเดิมไฟเบรกเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนหรือว่าโดนแกะออกไปนะครับ สังเกตนะตัวหัวน็อตเนี่ย จะไม่มีรอยประแจขันหรือว่ารอยทำสีจากหัวน็อตนะครับผม สีเดิมนะครับผมไม่มีชนท้ายมา แล้วก็ผิวพรรณแถบนี้นะครับผิวพรรณแถบนี้ก็สภาพ เนียนๆเช่นเดียวกันนะครับสีเดิมโรงงานสวยมากนะครับผมไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้ม แม็กหลังซ้ายนะครับก็สภาพโดยรวมถือว่าสวยนะรอยขูดขีด ตำหนิค่อนข้างน้อยเลยนะครับ แผงประตูฝั่งนี้ของคันนี้ก็สภาพสวยนะไม่มีช้ำ วัสดุหนังต่างๆก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับตะเข็บด้ายต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์ มีม่านให้ด้วยนะครับผม ซอกประตูด้านหลังซ้ายหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับหัวน็อตคมๆสวยๆแบบนี้นะครับผม มาร์คสีแต้มสีโรงงานอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ คันนี้ก็อย่างที่บอกนะมันมีการปรับสภาพการทำสปามาแล้วเป็นรถที่ปรับสภาพให้พร้อมใช้นะครับผมไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะครับเดี๋ยวเราดูแลก่อนปล่อยเช็ครายละเอียดให้นะครับ อย่างคันนี้สวยไม่มีช้ำ คันนี้ซ้ายนะเช็คแล้วฟิล์มเสื่อมสภาพตรงนี้มันลอกเดี๋ยวตรงนี้แก้ฟิล์มให้นะครับผม ซอกประตูนะครับตัวรถหัวน็อตคมๆสวยๆไม่มีแกะไม่มีขยับ แห้งๆแบบนี้เลย นะครับภายในก็สภาพสวยสมบูรณ์สะอาดน่าใช้มากๆนะครับผม ซอกประตูด้านหลังซ้ายหัวน็อตนะคมๆสวยๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับ เพจตัวรถนะครับผมก็คันนี้เป็นรถผลิตปี 2018 นะครับเป็นรถปลายปี 18 ก็ จดทะเบียนในปี 19 นะฮะเลขเครื่องเลขตัวถังตรงนี้ก็สามารถนำไปตรวจสอบที่ศูนย์ได้ ส่วนสติกเกอร์มก.ของเดิมโรงงานก็แน่นสนิทเรียบเนียนนะไม่มีรอยแกะเกาหรือว่ารอยมีการสาดสีใดๆมานะครับผม มาดูในส่วนของล้อแม็กด้านหน้ากันต่อนะครับฝั่งซ้าย แม็กหน้าซ้ายสวยงดงามนะครับไม่มีรอยขูดขีดนะครับล้อแม็กสวยมาก นะเดี๋ยว มาเข้าดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะ สำหรับตัวห้องเครื่องก็แห้งๆใสๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตร แน่นอนนะไม่เคยผ่านการติดก๊าซใดๆมาเป็นเครื่องที่ใช้น้ำมันล้วนมาตลอดนะครับผม ไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มแห้งๆใสๆสวยๆนะครับปรับสภาพ ทำความสะอาดทำสปามาเรียบร้อยนะครับเบ้าโช้ค สปอร์ตเมนอาร์ตอยู่ครบเรียงตัวสวยงาม ซอกด้านในน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ ฝากระโปรงเดิมนะครับหัวน็อตคมๆสวยๆไม่เคยแกะไม่เคยขยับ แผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับผมนี่ นะจุดเลเบลสติกเกอร์ตัวรถยังคงแนบสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยแกะเกาหรือว่ารอยโดนสาดสี รูกลมๆนะฮะสำหรับรูระบายความร้อนยังคมๆสวยๆ ไม่เคยผ่านการยุบตัวนะครับผมนี่ครับ รูกลมของเหรียญบาทตัวนี้ก็ยังอยู่ครบถ้วนนะครับผม น็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับสปอร์ตเมนอาร์ตอยู่ครบ โช้คเดิมนะครับปั๊มชัดเจนนะครับหัวน็อตไม่มีรอยขูดขีดจากประแจเครื่องมือช่าง เมนอาร์ตอยู่ครบ นะครับคานด้านแก้มฝั่งขวานะครับนี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับสีเดิมโรงงาน น็อตไม่มีไขไม่มีขยับสักตัวนะครับผม นะครับคานด้านหน้านะครับตรงๆสวยๆ ฝั่งนี้ก็สีเดิมนะสีเดิมเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่ สีเดิมสวยๆเลยนะครับผม คันนี้ก็เป็นหนึ่งคันนะครับที่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะสำหรับคันนี้ 699,000 บาทนะครับกับตัว 2.0G ปี 18.19 นะครับผมถัดมาเดี๋ยวมาดูคันนี้กันต่อนะครับผมสำหรับคันนี้ได้เป็นปี 19 แท้ เป็นตัว 2.0 รุ่น G ปี 2019 แท้เลยนะครับผมจุด19 8704 คันนี้เลขมาอยู่ที่ประมาณ 139,000 กว่าโล สำหรับราคาคันนี้ก็จะแพงขึ้นมานะ 30,000 ก็ได้ในส่วนของปีใหม่มากขึ้นนะครับปีใหม่กว่าแล้วก็เลขไมล์น้อยกว่ากับตัว Camry 2.0G ปี 19 คันนี้นะครับแต่ว่าเป็นโฉมเดียวกัน นะฮะคันนี้ 729,000 ฟรีดาวก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 12,400 บาทนะครับค่างวดก็จะอัพเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับผม มาเดี๋ยวมาชมรายละเอียดคันนี้ต่อเลยนะกันนะครับผม คันนี้กระจังหน้าของเขานะก็สวยเลยนะครับนี่นะเป็นแบบตัว T-shape สีดำ ไฟหน้าแท้เดิมนะครับผม เป็นโปรเจคเตอร์ใสๆเลยนะครับมาพร้อมไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะครับผม เซ็นเซอร์รอบคันด้านหน้า 2 จุดนะครับผมแล้วก็มีด้านท้าย 4 จุด ผิวพรรณโดยรวมก็ถือว่าสวยใสสมบูรณ์นะครับผม ฝากระโปรงเดิมไม่เคยแกะทำสีเหลี่ยมสันฝากระโปรงคมๆสวยๆไม่มีบุบไม่มีรักยิ้ม นะฮะรถผ่านการเข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะนะครับผม การ maintenance การ service เนี่ยค่อนข้างถึงๆเลยนะครับ ได้ไปก็ ไม่ต้องดูแลอะไรเพิ่มเพราะว่าเครื่องยนต์โตโยต้าเนี่ยขึ้นชื่อแล้วเรื่องความอึดถึกทนนะครับผม ซุ้มล้อนะคมๆสวยๆเลยนะครับโป่งซุ้มล้อคมๆสวยๆ คันนี้นะครับก็ได้ยาง เป็นของปี 2023 นะเป็นยางของดันลอป คันนี้เปลี่ยนยางให้เมื่อปีที่แล้วได้ยางเป็นปี 23 เลย สัปดาห์ที่ 19 ปี 23 แม็กเดิมนะครับขอบ 16 แม็กเดิมโรงงานเลยดิสเบรก4ล้อ กระจกมองข้างสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ผิวพรรณแถบนี้ก็สภาพสมบูรณ์เช่นเดียวกัน มือจับประตูฝั่งนี้นะก็เป็นแบบโครเมียม ตรงนี้มีรอยลอกมานิดหน่อยเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับ นะทุกคันก็คือเราอาจจะเก็บงานก็คือตอนก่อนจะตั้งขายเราเก็บงานไว้ประมาณ 90% แล้วเดี๋ยวหลังจากตั้งขายเนี่ย ก็คือเดี๋ยวผมอาจจะเป็นคนเช็ครายละเอียดจุดไหนนะครับที่ต้องแก้บ้างนะครับหรือว่าลูกค้าอยากให้ผมแก้จุดไหนก็สามารถ แจ้งได้เลยนะครับผมดูแลให้เต็มที่นะครับทุกเคสผมดูแลแบบนี้เลยนะครับ ดูแลเอาใจใส่ก็ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนก่อนส่งช่างปรับสภาพแล้วก็หลังจากปรับสภาพเสร็จก่อนส่งมอบผมก็เช็ครายละเอียดให้นะครับผม นะใครสนใจอยากได้บริการดีๆก็ติดต่อหาผมได้เลยนะครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้าเบาะตัวนี้ก็สภาพสมบูรณ์นะครับเบาะอยู่ในสภาพสมบูรณ์ทั้ง4เบาะเลย นะครับเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดปรับไฟฟ้าได้คู่หน้า ตัวนี้ก็สวยสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะครับพวงมาลัยไม่มีร่องไม่มีร่อน มี cruise control นะครับรับสายวางสายได้นะครับปรับเครื่องเสียง ปุ่ม push start มีมาให้ แดชบอร์ดด้านบนไม่มีซีดไม่มีจาง ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติได้ด้วยนะครับ นี่ก็กระจกตัดแสงออโต้ จอขนาด 8 นิ้วนะครับพร้อมกล้องมองหลังแอร์ออโต้แบบดิจิตอลแยกซ้ายขวาอิสระ Wireless Charger มีให้นะครับหัวเกียร์ ก็มีรอยการใช้งานมาบ้างเล็กน้อยนะครับผมตามสภาพการใช้งาน เกียร์ก็ปัดเข้าหาตัวนะบวกลบได้นะครับ เบรกมือไฟฟ้าพร้อมเบรกโฮที่วางแก้ว2ใบ สภาพโดยรวมสวยนะครับ ไม่มีรอยสักยงสักยันต์ใดๆนะครับผม ซอกประตูตัวรถนะหัวน็อตคมๆแห้งๆไม่มีแกะไม่มีขยับหัวน็อตคมๆแห้งๆสวยๆ ไม่มีรอยสนงสนิมใดๆนะครับตรงแป้นเบรกแป้นคันเร่ง แผงประตูก็สภาพสวยเดิมนะครับผม รอยอาร์คอยู่ครบ นะครับ ที่วางแขนเนี่ยไม่มีช้ำเลยนะเป็นวัสดุหนังที่บุนุ่มเข้ามา กระจกไฟฟ้านะครับออโต้ให้4บานนะครับ memory seat ได้2ตำแหน่ง คันนี้ scuff plate ยังไม่ได้แกะออกนะพลาสติกตรงสีฟ้าตรงนี้ยังไม่ได้แกะออกเลย ซอกประตูด้านหลังขวานะหัวน็อตคมๆสวยๆไม่มีแกะไม่มีขยับ จุดสติกเกอร์หน้าสนิทเรียบเนียนนะไม่มีรอยแกะเกาหรือว่ารอยโดนสาดสีใดๆมานะครับประตูเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนไม่ได้มีการอุบัติเหตุนะครับเปลี่ยนประตูหรือว่ามีการชนจากด้านข้างมานะครับมือจับประตูฝั่งนี้ก็สภาพสมบูรณ์ เบาะด้านหลัง ตึงๆแน่นๆเลยนะครับเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาด ตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์นะครับเบาะอยู่ในสภาพสมบูรณ์ นะฮะนี่ครับมีแอร์แถว2ให้เรียบร้อย ช่องชาร์จโทรศัพท์มือถือให้2ตำแหน่ง ซอกประตูเดิมๆหัวน็อตคมๆแห้งๆไม่มีแกะไม่มีขยับ สครับเพจนะครับผมพลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลยคันนี้สวยงามมากๆนะครับผม แผงประตูฝั่งนี้สภาพสวยไม่มีช้ำพร้อมม่านด้านหลังให้เรียบร้อย คันนี้จะได้เป็นฟิล์มของลามิน่าไปนะครับฟิล์มก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ด้านแม็กหลังขวาสภาพสวยนะครับไม่มีรอยขูดขีด ได้ยางดันลอปนะครับปี 2023 ทั้ง 4 เส้นนะฮะ มาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ ด้านท้ายเซ็นเซอร์นะครับทั้งหมด 4 จุดนะครับเซ็นเซอร์มีให้ 4 จุดไฟเบรกด้านหลัง นะของเดิมโรงงานไม่ได้มีการเปลี่ยนนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆนะครับผมโลโก้ทุกตัวอักษรมาแบบครบๆมีกล้องมองหลังให้นะครับผม กระจกด้านหลังมาพร้อมตัวไล่ฝ้านะครับมีไฟเบรกดวงที่ 3 ก็มีมาให้ด้วย นะเดี๋ยวเปิดฝาท้ายดูกันนะครับที่เก็บสัมภาระ นะครับก็กว้างๆแบบนี้เลยนะครับ ดูโครงสร้างด้านในนะนี่ รอยอาร์คเดิมโรงงานนะครับสปอร์ตเมนอาร์คอยู่ครบนะฮะรถไม่ได้มีการชนไม่ได้มีการ ตัดต่อตัวถังตัดแต่งใดๆนะครับ ชุดอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงก็มีมาให้ครบแล้วก็ล้อยางอะไหล่ก็อยู่ด้านล่างนี้เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งาน ซีลซิลิโคนเดิมโรงงานนะครับซีลซิลิโคนเดิมโรงงานสีไข่ขาวแบบนี้เลยนะครับ เม็ดอาร์คเรียงตัวครบสวยงาม ไม่มีรอยสนิมนะครับผมรถไม่ได้มีการตัดต่อไม่ได้มีการจมน้ำเข้ามานะครับผม รถมีประวัติการเข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะ ท้ายไม่มีโดนนะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับหัวน็อตยังคมๆสวยๆไฟเบรกทั้ง2ดวงก็ของเดิมโรงงานนะครับ part เดิมโรงงานของไทโคยโตะนะครับ น็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับ ท้ายเดิมๆฝาท้ายไม่ได้มีการแกะหรือว่าการเปลี่ยนไป นะฮะ ผิวพรรณแถบนี้ก็สภาพสวยสมบูรณ์นะครับผิวพรรณก็ นะสวยๆเลยผิวพรรณสวยๆเหลี่ยมสันคมๆโป่งซุ้มล้อคมๆแบบนี้ แม็กหลังซ้ายสภาพสวยนะริ้วรอยก็แทบไม่ได้มีนะครับยางก็ของ ดันลอปนะครับปี 23 ทั้ง 4 เส้นนะพร้อมใช้งานเลยนะได้เป็นปีนี้ไปก็ถือว่าคุ้ม แผงประตูด้านหลังซ้ายก็สภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีช้ำฟิล์มก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ฟิล์มลามิน่าอย่างดีเลย ซอกประตูหลังซ้ายหัวน็อตคมๆแห้งๆไม่มีแกะไม่มีขยับมาร์คสีตั้งสีอยู่แบบครบๆนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อนะครับไม่มีเปลี่ยนประตูมาประตูเดิมแน่นอนนะครับผม แล้วก็คันนี้รถสวยมากไม่มีช้ำ นะครับแผงประตูเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมวัสดุหนัง นะครับไม่มีช้ำเลย ฟิล์มฝั่งนี้ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับเป็นฟิล์มลามิน่าอย่างดีเลย ซอด้านแก้ม นะตัวรถหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับหัวน็อตคมๆแห้งๆมาร์คสีแต้มสีจากทางโรงงานนะคะก็อยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ นะสำหรับตัวแผ่นเพจก็อยู่ตรงนี้นะในส่วนของสติกเกอร์มก.หน้าสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยแกะเกา เพจเดิมโรงงานนะครับรถ ผลิตปี 2019 นะครับเดือนมีนาคม นะเป็นปี 19ตัวก็จดปี 19 เลยสำหรับคันนี้ ไมล์ 130,000เนี่ยซอกประตูแห้งๆแบบนี้น็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ นะฮะได้รถเดิมๆเน้นใช้งานนะครับสำหรับตัว Camry คันนี้รถเน้นใช้งานแล้วก็ประวัติศูนย์มีนะฮะเช็คศูนย์ทุกระยะ แม็กหน้าซ้ายก็สภาพสวยนะไม่มีรอยขูดขีดยางดันลอป4เส้นปี 2023 ทั้ง4เส้นสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะครับผม เดี๋ยวเข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดนะครับของตัวห้องเครื่องรถคันนี้กันต่อนะครับ คันนี้ก็เครื่องเดิมโรงงานนะครับเบนซิน 2.0 ลิตร VVTi นะครับ VVTiW นะครับผม ห้องเครื่องแห้งๆนะครับผม โช้คเดิมนะครับผมเม็ดอาร์ตอยู่ครบไม่มีรอยสนงสนิมใดๆไม่เคยตัดต่อตัวโช้ค นะไม่เคยโหลดเตี้ยหรือว่าไปตัดแต่งใดๆนะครับผม ห้องเครื่องแห้งๆเครื่องยังแน่นๆอยู่นะครับผม เรื่องของเหลวน้ำมันแล้วก็เรื่องแบตเตอรี่ต่างๆไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเช็คก่อนปล่อยทีนึง โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับน็อตซอกด้านในไม่มีแกะไม่มีขยับ ฝากระโปรงยังไม่เคยแกะทำสี แผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับผมนี่ นะรูกลมๆคมๆตรงนี้นะครับปั๊มชัดเจนปั๊มเดิมโรงงาน นะรูระบายความร้อนคมๆสวยๆเลเบลสติกเกอร์ตัวรถหน้าสนิทเรียบเนียนนะไม่มีรอยแกะเกาหรือว่ารอยโดนสาดสีใดๆไปนะครับผม นะครับน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ไม่มีรอยขูดขีดไม่มีรอยแกะนะครับด้านแก้มเช่นเดียวกัน โช้คเดิมนะครับปั๊มชัดเจนนะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ คานแก้มด้านซ้ายนะนี่สวยๆเลยสีเดิมโรงงาน นะครับสีเดิมโรงงานบอลเงินเป็นแบบนี้เลยนะครับผม นะครับแก้มขวาเนี่ย เดิมๆรูกลมๆคมๆแบบนี้ ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับผม นะครับห้องเครื่องเดิมๆแบบนี้นะครับผม ใครหาคัมรี่โฉมนี้อยู่นะครับผมวันนี้ผมจัดมาให้แล้ว2คันนะสวยๆเลยนะครับผมถูกใจคันไหนบ้างนะครับผมก็ทักเข้ามาปรึกษาได้เบอร์โทรผมทิ้งไว้ด้านล่างนี้เรียบร้อยแล้วโทรได้แอดไลน์ได้นะครับสามารถปรึกษารายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆได้นะครับของผมก็ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 2.79% ผ่อนได้สูงสุด 84 งวดนะครับผม ใครอยากได้ปี 18.19 นะครับผมราคาถูกลงมาหน่อย 699,000 บาทก็จัดคันนี้ไปนะครับสำหรับทะเบียน 1089 นะครับผม ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 11,900 บาทนะฮะหรือว่า ใครมีงบเหลือขึ้นมาหน่อยนะครับผมก็อยากได้เป็นปี 19 แท้ก็มาจัดคันนี้ไปนะครับเป็นโฉมปี 19 แท้เลยเลขไมล์น้อยลงมานิดนึงนะครับ 130,000 กว่าโลนะครับ คันนี้ 729,000 นะครับผ่อนเริ่มต้น 12,400 บาทนะครับผมเป็นรถที่น่าใช้ทั้งด้วยกันทั้ง 2 คันนะครับแล้วก็ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งาน นะฮะวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปรถคันต่อๆไปนะครับผมสวัสดีครับ